คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลัง สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เรามาดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ทราบว่าใครมีโชคบ้าง นะครับ เรามาดูนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ว่ามีตัวเลขใดเข้ากันบ้างนะครับ ในสูตรต่างๆนะครับ เรามาดูกันเลย นะครับ เรามาดูนะครับ2พฤษภาคมออก272 2ตุลาออก18ใช่ไหมครับเรามาไล่ดูทีละสูตรกันนะครับ จะได้นำเอาไปใช้ นะครับ สูตร อันนี้เด่นหรือวิ่งบนใช่ไหมครับ ออก272ใช่ป่ะ272อันนี้เด้งหนกสะดุดไปนะครับ272เลข7เข้าครับสูตรวิ่งบนสูตรที่2 42งวดครับเลข7เข้ามานะครับ ต่อมาครับมังกรเด่นบน38งวดนะครับเรามาดูเลข2เข้ามาครับ ต่อมาครับโชควิ่งบนสูตรที่1ครับ48ที่33งวดใช่ไหมครับ ออก272อันนี้สะดุดไปนะครับต่อมาครับสูตร วิ่งบนสูตรที่2ครับเลข2เข้ามาครับวิ่งบนสูตร2 31งวดเลข2เข้ามานะครับ ต่อมาครับวิ่งบนสูตรที่3ครับ ที่สถิติอยู่20งวดใช่ไหมครับ เลข2ครับนะครับ สูตรของเด่นบนสูตรที่1นะครับเด่นบนสูตรที่1นะครับ272เลข5เข้าครับอันนี้22งวดนะเดินต่อนะครับ เด่นบนสูตรที่2 26งวดเลข7เข้าครับ นะครับ ต่อมาครับธงชัยเด่นบนนะครับ15งวดเลข7เข้า นะครับโอเคไหมครับ ในส่วนของเลขเด่นมีสะดุดอยู่1สูตรแค่นั้นเองนะครับมีสะดุด2สูตรสูตรนี้กับสูตรนี้ นะครับ ก็ได้ไงเราติดตามนะครับในสูตรอื่นเข้าหมดเลยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของเด่นในส่วนของหลักร้อยกันบ้าง นะครับมันออก272ใช่ปะหลักร้อยก็เป็นเลข7ครับเลข7ยังคงเดินดีนะครับเข้าในหลักร้อย เดี๋ยวกันดิ272อันนี้สะดุดเนาะแป๊บนึงสะดุด นะครับแต่ว่ามันเข้าในหลัก10แต่ว่าเราโฟกัสที่หลักร้อยใช่ไหมนี่ เด่นในส่วนของหลักร้อย22 วัตยังคงเดินดีตัว ใช่ปะ272นี่สะดุดเนี่ย ต่อมาครับเด่น ร้อยบนสุดที่3 14 งวดนะครับนี่272อันนี้เข้ามาครบ นะครับ272นะครับ เลข2เข้ามาหลักร้อยนะครับแล้วก็เลข7เข้ามาด้วยในหลัก10นะครับคือเข้ามาตัวเบิลเลยนะครับอันนี้จริงๆก็เข้ามาหลัก10เนี่ยเข้ามาหลัก10นะครับแต่เราโฟกัสที่หลักร้อยก็เป็นในเลข2นะครับต่อมาครับในหลัก10หลัก10ของวันที่1นะครับ จะเป็นเลข7ใช่ปะ272นะครับเลข7ครับเข้ามาหลัก10อันนี้วิ่ง14วิ่ง14งวดหลุดไปเด้ง10งวดเด้ง เด่น10งวด18เด่น10งวด18งวดเลข7โอเค ต่อมาครับเด่นในส่วนของหลัก10สุดที่3นะครับอันนี้มีสะดุดไป นะครับต่อมาครับ เด่นในส่วนของหลักหน่วย เด่นในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ272ใช่ปะ มีสะดุดไป อันนี้เด่นในส่วนของหลักหน่วยบนรางวัลที่1นะครับ24งวดยังคงเดินต่อนะครับก็เป็นเลข2ยังคงเดินมั่นคงนะครับ24งวด นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแต้มรวม2ตัวบนกันบ้างนะครับ จะได้เปิดดูย้อนหลังได้นะครับ แต้ม2ตัวบนสูตรที่แต้ม2ตัวบนสูตรที่1นะครับ7บวก2เป็น9ได้แต้ม9ตัวนี้แต้ม2ตัวบน14งวดเดินต่อนะครับสูตรที่1ต่อมาสูตรที่2 13งวดนี่ยังคงเดินต่อครับแต้ม9ต่อมาครับ แต้ม2ตัวบนสูตรที่3มีสะดุดนะครับ ตอนนี้รอปรับปรุงนะครับเราก็ติดตามมาแล้วกัน แต้ม3ตัวบนครับ7บวก2บวก2เป็น7 7บวก4เป็น11โอเคแต้ม1นะครับ อันนี้แต้ม3ตัวบนสูตร1จะมีสะดุดไปนะครับแต้ม2แต้ม3ตัวบน แต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับ มีสะดุดไปนะครับเพราะว่ามันเป็นแต้มรวม1นะครับต่อมาครับแต้ม3ตัวบน แต้ม3ตัวบนสูตรที่3นะครับ19งวดอันนี้แต้ม1นะครับ นี้คงเข้าอยู่นะครับโอเคนะ นี้แต้ม2เข้า2อันอันนี้ก็แต้ม3ตัวบนเข้า1นะครับ โอเคอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของหลักร้อย หลักร้อยเข้า1 1อันหลัก10เข้า1แล้วก็หลักหน่วยเข้า1แต้ม2ตัวบนเข้า2สูตรนะครับแต้ม3ตัวบนเข้า1สูตรนะครับ เรามาดูในส่วนของดับหลักร้อยกันบ้างนะครับ ที่เป็นสูตรตลอดชีพนะดับหลักร้อยบน272ใช่ปะ272อันนี้เข้า นะครับสูตรที่1เข้าที่เป็นสูตรตลอดชีพอันนี้มีสะดุดไป นะครับ272อันนี้เข้าครับ272ดับหลัก10บนดับหลัก10บน272อันนี้เข้า นะครับยังเดินโอเคนะครับ27อันนี้ก็เข้าสูตรที่2ก็เข้านะครับดับหลัก10ต่อมาครับไปดับในส่วนของหลักหน่วยกันบ้างตลอดที่เป็นสูตรตลอดชีพนะ272อันนี้ก็เข้าครับถูก ใช้ได้ โอเคนี่ก็เข้าครับ นี่เป็นสูตรของตลอดชีพครับ ครับเป็นภาพรวม นะครับมี สะดุดนิดหน่อยนะครับตรงนี้รอติดตาม นะครับ ต่อมาเรามาดูในสูตรของ เด่นในส่วนของเด่นหรือวิ่งล่างกันบ้างนะครับพอดีผมไม่ได้ทำเพิ่มเติมแต่ว่ายังคงเดิน นะครับแต่เรามาดูกันนะครับ สองตัวล่างมันออกอะไรออก18ใช่ปะ18อันนี้สะดุดไปนะครับต่อมาครับวิ่ง วิ่งครับ แป๊บนะครับ วิ่งลองพับกระดาษดีกว่านะครับโอเค จะดูง่ายขึ้น วิ่งหรือเด่นในหลัก10ล่างใช่ไหมมันออก18 18อันนี้สะดุดไปนะครับ สูตรที่1สะดุดไป สูตรที่2หลัก10นะครับจาก10ล่าง15งวดนี้เข้าครับ โอเคนะครับเดินต่อ นะครับต่อมาในส่วนของวิ่งหรือเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างกันบ้างสุดเด่นในสูตรที่1ครับเลข8เข้าครับ สูตรที่1 18งวดนะครับเลข8เข้า ต่อมาครับ จริงๆอันนี้มาเลข1แล้ว18เนี่ย ต่อมา ต่อมาเด่นในสูตรหลักหน่วยล่างสูตรที่2นะครับ22งวด อันนี้มีสะดุดไปนะครับก็ตามจะรอตามมาต่อรอติดตามชมนะครับกดติดตามไว้ ต่อมาแต้ม2ตัวล่างครับ1กับ8เป็น9ได้แต้ม9อันนี้สูตรที่1สะดุดไป นะครับ สูตรที่2นะครับ12งวดนะครับแต้ม9ตัวนี้เข้ามาแต้ม2ตัวล่าง ต่อมาครับ สูตรที่2ต่อมาสูตรที่3ครับแต้มเข้าไหมอ๋อมีสะดุดไปนะครับเข้า1เรามาดูในส่วนของ เราดูในส่วนของภาพรวมก่อนนะครับหลัก10ล่างนะครับมีเข้ามา1สูตร หลักหน่วยล่างนะครับเข้ามา1สูตรมาอย่างอันหนึ่งนะครับต่อมาในส่วนของแต้มรวมก็แต้มรวม2ตัวล่างเข้ามา1สูตรนะครับ ลองไปไล่ดูได้นะครับ ส่วนของดับหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างที่เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ ดับหลัก10ล่างมันออก18ใช่ปะ18 18อันนี้เข้า นี่เข้า นะครับ ดับหลักหน่วยล่างอันนี้สะดุด นี่สะดุดไป อันนี้เข้าครับ นะครับมีสะดุดอยู่หนึ่งอันนะครับที่สำหรับสูตรตลอดชีพ นะครับ เรามาดูในส่วนของ2ตัวกันบ้างนะครับ ที่ว่าดับ หลัก10ล่าง2ตัวดับหลัก10ล่าง2ตัวสูตรที่1นะครับ26งวด18อันนี้เข้าทั้ง2ตัวถูกนะครับดับหลัก10ล่าง2ตัว26งวดต่อมาดับหลักหน่วยล่าง2ตัวสูตรที่1นะครับ28งวดนะครับ ถูก2อะไรนะครับเดินต่อ นะครับ26งวด26 28นะครับ ก็เราติดตามกันต่อแล้วกันกดติดตามไว้นะครับ เรามาดูในสูตรของสูตรโบราณกันบ้างนะครับสูตรโบราณ นะครับ ในสูตรของโบราณนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคเรามาดูครับในสูตรนี้ ที่มันออก272ใช่ป่ะ272กับ272 7 272 272กับ18เนาะ โอเค อันนี้เข้ามาเฉพาะตัวเลข2นะครับ อันนี้สะดุดไปนะครับ ในสูตรของมหาเศรษฐีนะครับสูตรของมหาเศรษฐีมีสะดุดไปเข้ามาแต่บางตัว นะครับต่อมาครับเรามาดูในสูตรนี้ นะครับ 2 พฤษภาคม 62 ในสูตรของบุตรเศรษฐีนะครับ ที่เห็นถ้าจำไม่ผิดเห็นมีคนกดไลค์อยู่ 20 ไลค์เองนะเหมือนผมลงให้ตั้งแต่ต้นงวดเลยนะรู้สึกว่ามันจะเข้าต่อเนื่องงวดที่แล้วก็จะเข้าต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้ว นะผมลงให้ก่อนแต่เนิ่นๆเลยแต่ว่า เหมือนจะเป็นไม่มีใครสนใจเลยรู้สึกคนดูกี่ร้อยคนอะไรสักอย่างนะคุณลองเข้าไปดูนะครับ มันออกใน2 พฤษภาคม 64นะครับที่แรม7ค่ำเดือน6นะครับ อันนี้ลองดูครับมันออก18ใช่ไหม18นี่ผมจับให้81ออกจริงๆนะครับคุณลองไปดูคลิปด้านหลังได้ผมไม่แก้ไขคลิปอยู่แล้วนะครับ81 72มาไหม72ไม่มาครับ18มาจริงๆนะครับมาตรงๆนะครับ ก็ถ้าไงก็กดติดตามไว้นะครับ ทั้งสูตร เก่าและสูตรใหม่นะครับผมจะทยอยลงให้นะครับทั้งหมดเลย นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยทุกท่านเลยสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ยินดีด้วยจริงๆนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามผลงานของเรานะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์เมื่อรับชมเสร็จแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่มีโชคในงวดนี้ในงวดหน้าผมคิดว่าน่าจะเป็น ในโชคของท่านนะครับต้องใจเย็นนะ บางทีบุญวาสนากำลังเดินทางอยู่นะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ